กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมแอดจ่อยคนเดิม อีกเช่นเคย ก็ต่อจากเมื่อวานนะครับ ที่เราได้มา 48,000 นะ แต่เราไม่ถอนครับ เรามาต่อกันเลย ที่จริงผมเล่นแอบเล่นไปนิดนึงแล้ว ทุนมันเลยเหลือแค่นั้น อ้าวเฮ้ย ไตเติ้ลยังไม่จบเลยเนี่ย เอ็งรีบไปไหนวะไอ้นักวิชาการขี้หลีเนี่ย ขวาร้ายซ้ายดีจัดไปซ้าย คูณ3สวยนะ ซ้ายอีกที ตัดรางวัลถูกถือว่าใช้ได้ครับใช้ได้ แล้วมันคูณ3ด้วยไง มันมีแต่ตัวแพงแล้วถ้าคูณ3ครับถ้ามันเต็มแผงเรียกได้ว่าบ้านแตก ขี้นี่พุ่งเลยอ่ะ รอบหมุนก็ยิ่งน้อยอยู่ ไอ้เวน ดูมันใจ5,400โอ้เข้าอย่างนี้อย่าเข้าดีกว่าครับ ประมาณ30เท่าไม่ถึงดิ25ประมาณนี้ ไปกันต่อ ผมพูดถึงไหนแล้ววะตอนแรก คือผมปั่นแอบปั่นไปนิดนึงละ แล้วทีนี้ลืมไปว่าเราต้องอัดคลิปนี่หว่าทุนหนาขนาดนี้ต้องอัดโชว์ซะหน่อย <laughs> มา กันต่อยาวๆครับ เอ้ย ออกจากฟรีเกมมาเนี่ย ชอบเป็นอย่างนี้นะคุณผู้ชมออกจากฟรีเกมมาแล้วเหมือนมันเอาคืนอะดูดิดูดิ มันเอาทั้งดอกเบี้ยเอาทั้งต้นอะ โอ้ไปไม่ไหวละคุณผู้ชม500วัดแม่งเลย ผมไม่อยากกดเทอร์โบนะ 1,900เกิดเทอร์โบนะโอ้โห ผมว่าไอ้ยอดเครดิตเราเนี่ยแม่งไหลเป็นน้ำอ่ะ ผมกลัวจะเป็นอย่างนั้นดิ ถ้าเกมนี้นะ เกมนี้นะเข้า scatter 4ตัวนะผมรับประกันได้เลยว่ามีแต่ความบันเทิง ถ้ามันเข้า4ตัวก็คือเราจะสามารถเลือก feature ที่เราเลือกเข้าฟรีเกมมันจะได้3ตัว แล้วคุณผู้ชมคิดดูนะมันจะมี free spin เพิ่มอีก10ครั้งเพิ่มอีก10หมุนกลายเป็น15หมุนมีคูณ3มีตัดสัญลักษณ์ถูก แล้วก็อะไรอีกผมก็ลืม แต่ผมรับประกันได้เลยว่าบันเทิงแน่นอน scatter 4ตัว แต่ตั้งแต่เล่นมาผมเคยเข้าแค่รอบเดียวนะ เอาจริงๆผมเคยเข้าแค่รอบเดียว ยากมากเป็นอะไรที่ยากมากแค่3ตัวก็ยากแล้ว4ตัวนี่บอกได้เลยว่า แทบจะเป็นไปไม่ได้นะแต่มันก็เป็นไปได้อยู่ ก็นี่แหละครับ เราเป็นนักลงทุนกันอยู่แล้ว ไม่ต้องมาหัวเราะเลยนักวิชาการขี้หลี เองจ่ายค่ามาดีๆดูดิ <laughs> จาก 50,000 แล้ว 25,000 ไปในพริบตาท่านผู้ชม มันเกินไป บทมันจะเอาเรานะมันเป็นอย่างนี้ ก็ถ้าที่ใครที่เล่นอยู่นะครับก็ ให้มีสติสักนิดนึง อันตรายนะครับของพวกนี้ เล่นตามกำลังนะครับเอาที่ไม่ลำบาก เล่นเป็นความสุขเล่นไปครับ เพราะว่าคนชอบเล่นนี่ผมเข้าใจละผมก็ชอบเล่น นึกว่าฟรีเกมเข้าเมื่อกี้ กำลังจะโกนเลย ว้าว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 ไหม750ไม่ว้าว โหเหลือ 15,000 แล้ว เฮ้ย 13,000 เฮ้ย เท่าไหร่วะ 20,000 เนี่ยตัวแพงมันจ่ายแพงจริงคุณผู้ชม ไปต่อไปต่อไปต่อ ผมสายหัวร้อนนะบอกไว้ก่อน รีบปัดรีบแตกรีบจบรีบถอน เออ ขอสักฟรีเกมไป คุณผู้ชม จัดให้ผมหน่อยดิ ขอแบบงามๆ โห โอ้โหขออีกอย่างได้อย่างหนึ่ง โอ้ยอย่างได้อย่างหนึ่ง โอ้ยโอ้ยเจ็บ เจ็บ จ่ายมา375แล้วก็เบ้าอีก มา เข้ามา 17,500 นะครับฟรีเกมนี้เบ็ด500ถ้วน รอดูว่าเราจะออกไปเท่าไหร่ เมื่อกี้เราเลือกซ้ายดีเราไปขวาบ้าง คูณ3ขวาล่างไป วายตรงกลาง ไม่เท่าไหร่วะฟีเจอร์นี้ ผมชอบ ตัดสัญลักษณ์มากกว่านะ แต่วายตรงกลางนี่มันต้อง combo กันกับสัญลักษณ์แพงอ่ะท่านผู้ชม ถ้ามัน combo กันได้นี่โอ้โหเรียกได้ว่าขี้พุ่งกันอีกเลย ดูดิ เพราะถ้าตัดสัญลักษณ์ถูกออกนะมีแต่ตัวแพงก็ นั่นแหละคุณผู้ชมก็คือมันจะมีแต่ตัวแพงอ่ะ แล้วสัญลักษณ์มันจะน้อยไงโอกาสจ่ายมันก็จะมากขึ้น ความคิดผมนะ แต่ตัวเกมนี่ไม่รู้มันจะจ่ายไหมอีกทีนึง สวยว่ะดอกนี้วาย2แถว 10,950ได้อยู่ไปพอได้ไปต่อ ยาวไปยาวไป <laughs> ยังหัวเราะอะไรวะ ผมหมั่นไส้มันวะคุณผู้ชม เดี๋ยวมีโอกาสรอบหน้าผมมาจัดเต็มมันแน่เบ็ดตันเลยเป็นไหม เบ็ดตันแม่งเลยดีไหมรอบหน้า2,500แต่ตัวไอ้ตัวแค่ขี้ดังนี่แม่งจ่ายแพงนะ จ่ายแพงจริง เข้าอีกดอก จบฟรีเกมนี้ผมพอละ จะได้ไม่ได้ก็ช่างมันละ ถือว่าคุ้มแล้วครับ ถือว่าเข้ามาดูฟรีเกมแล้วกัน โอ้โหวายกลาง คูณ3โอ้เหมือนเมื่อกี้เลย เนี่ย คือมันไม่ combo กันเว้ยสัญลักษณ์มันอะ ดูดิคุณผู้ชม คือ feature มันไม่ combo กันนะครับ ที่จริง feature มันต้อง combo กันนะ ไม่ค่อยได้อะไรครับถ้า feature ไม่ combo กันก็อย่างเงี้ยก็เรียบร้อย เนี่ย bet 500จ่ายมา 8,000 จะรั่ว อ่ะจบกันไปแล้วผมขอตัดเสร็จก่อน ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกมนักวิชาการขี้หลี ก็ใครที่ชอบใจฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ